ปกป้องเอทานอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง
เมื่อกี้ อันนี้คือผมเล่นร้อยนานละแต่ว่า นะฮะก็คืออยู่ดีๆใช่ไหมมันหลุดก็เลย
ผู้ชนะแท้จริงใน
ต้องทำใหม่หมดเลยอ่ะ รายละเอียดเยอะไปไหม รู้แล้วทำไมมันกระตุก รายละเอียดเยอะชิด ต้องซื้อดาบนะ ดาบนี่ไงดาบเองอัครีช
Your tower has been destroyed.
อาชลีนะ ฮะ
An enemy has been defeated.
บ้าไป แล้ว มันบ้าไปแล้ว เฮ้ย
Bloodbath. You have defeated an enemy.
โอ้โหเมื่อกี้แบบลูกกระสุนแบบ
Your team has destroyed a tower.
บ้าไปการแจ้งเตือน ฮะเกิดอะไรขึ้น บิ๊กบอส slow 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 ก่อน slow วิ่งวิ่งวิ่งไม่ slow ทันไม่ slow ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวไปค่ายเจ้าเนี่ย
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่ง
stun stun อุ้ยเจ็บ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 
Your team has destroyed a tower.
ฮึบ ลูกส้มลูกส้มลูกศรลูกศรติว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  stun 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 ตุยตุยตุย ตาย ตุยตุยเรียบร้อย ไม่รู้อะ ไม่รู้ละ อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่ พี่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอ่ะ เออแน่แน่ไม่ถึงอ่ะ โอ้ สองฮะ ชิบหาละ วะ ติดพิษติดพิษมันติดพิษมันติดพิษสวยงามเพื่อน โอ๊ะ น่ารำคาญสตัน โอ้
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ย เพื่อนเขาได้ค่ะ
Double kill.
เราไม่ได้ค่ะ ไม่อะ ไม่จริงอะ พวกเราจะสู้มัน
Your team has destroyed a tower.
สวยงาม ดาบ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  ปกป้องเด็กขนอง เด็กขนองหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาพูดอย่างนั้นจริงๆ
Dominating.
จงตื่นขึ้นมาสบตากับฉันทีจงตื่นขึ้นมา จับมือของฉันที จงตื่น ขึ้นมา ไม่ใช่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 แล้ว บัวไม่ใช่ละเฮ้ย stun stun
You have defeated an enemy.
จะ ตายจะตายจะตายอีก มันติดเยอะ
Dominating.
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ยังไกลอะยังไกล
Your team has destroyed a tower.
สวยงา ม ใช่ โอ้ไม่นะ ว้าไม่ใช่เพื่อนเราเหรอ แมวแมว มา อีกแล้ว
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
คลิปนี้สั้นแน่นอน เพราะว่าจริงๆอะตัดมานะ การตอบแทนนะผมจะไม่สองครั้งไปละ จะตายตายเรียบร้อย
Defeated.
โอ้ย โอ้ยเนาะ Skibidi Toilet โอ้ซื้อฟุตฟูมานะ มานา การเครื่องเงินที่ก็คือลด cooldown เล่นไปฉันเลือกใช้ skill จึงจะสามารถ สนับสนุน ซื้อ item ได้เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นเนาะ
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุด
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขี้เกียจจังอะวันเนี้ย ขี้เกียจเลยอะ มาหมูแดงหมูแดงหมูแดงเอ้ยอันนี้เอาวี
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่ง
เข้ามา
Legendary.
stun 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 ยิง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 โอ้โหแรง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 มาก
นี่คือลูกศรของฉัน
เป็นไง
An enemy has been defeated.
ติดผัก
Double kill.
ตูม Skibidi โอคาครัก ซิกมามาก
Your team has destroyed a tower.
ป่านั้นตาอ่าวจับปูมานึ่งขาย
ผู้ชนะแท้จริงใน
จับปูแล้วมานึ่งขาย นั่นคืออะไรจงตื่นขึ้นมาสบตากับฉัน
Legendary.
ฮะ เขาไปตีกันเมื่อไหร่อ่ะ เราแบบยังแบบจงขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเติมน้ำก่อน อาจจะหยุดพักนิดนึงนะฮะ อาจจะไม่มีเสียงผมนิดนึง ว่าเกียร์กิน แต่จะได้เสียงของเรา เสียงมันตดจริงมาก เปิด อร่อย แซ่บ ฮะ อ๋อ เราก็คือไม่ได้เล่นด้วย ไม่ได้เก่ง แต่ว่าถ้าเป็นแบบ แบบไอ้เมื่อกี้นั่นแหละมันจัดทีมเลยนะผมไม่ชอบ หัวมันเก่ง ดาบคู่คิริโตะ อุ้ยหักเลย เย้ ได้หนึ่งดาว ปีเฟิร์ดแล้วไง อ๋อก็คือคนที่เราอ่านชื่อผิดไปตั้งแต่ตอนแรก ดี ความเสียหายสูงสุด โคนั่นน่ะ เกิดมาพร้อมความมั่นใจ Yes มา let's go จะเล่นคุณยาย เอา Skibidi Skibidi เกิดมาเพิ่มความมั่นใจอ่ะ เตียวเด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 ียวเตียวเตียวเตียวเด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 ียว สวยสวยบอลเลิศ เกิดมาไม่พร้อมความมั่นใจ นี่คือที่โคตรเจ็บ ชาลาเลโลชาลาลาก็ดีนะ ไม่ได้ครับมัน ตัวใดดีเมีย จงจงจงสฮา
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีดูต้อนรับสู่ Skibidi Toilet
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่เห็นไหมขนาดโดนไว้แล้วนะมันจะสตันอ่ะโอ้โห พี่กระเทเกิน ทุย ทุยอย่างเงี้ย เป็นนาทีแน่นอนอ่ะ10 นาที ก็จะถึงอ่ะ ค่ะ โป้งลังเอามันระเบิดเวลา มาได้แก เข้าไปอีก ชาลาเลโลชาลาลาไอ
First blood.
สวยงามครับ ชาลาเลโลชาลาลากดกด แมว แมวโป้งลัง ไม่โดนอะไรเลยฮึบพุ่งเข้าไปเข้าไปเข้าไป
Has been defeated.
เฮ้ย ชิมปันซีนี่บานามีนี่ บาเรรีนะกราปรูชีนะ
You have defeated an enemy.
แตกหนึ่งครับผม
Ally has been defeated.
สู้ แต่งกายนะ ชาลาเลโลทูโลบอมบราจิโลบอมเบดิโอลิโล ไม่กลับบ้านนะทำไม damage แรง damage แรงเอาไปอีกหนึ่งแมช
You have defeated an enemy.
เฮ้ยเอาไปอีกหนึ่งแมช เฮ้ย
An enemy has been defeated.
อ้าวไอ้นี่โอ้ แล้ว ผมตาย โอ้ ได้ ได้ เพื่อที่จะชวนแล้วนะ อะไรนะมานะต้องการเนี่ย
Onslaught.
ดูวิ่งไปเข้าใส่มัน เชื่อป่ะชนะชัวร์ เดี๋ยวต้องใช้ skill 1อ่ะไม่ใช่ต้องใช้ skill 2 skill 1แล้วก็ skill 3อย่างนั้นแหละ damage combo อย่างแรงอ่ะ แบบ อะไรนะฟอเรนติโนยังเทียบไม่เท่าอ่ะ เทียบไม่ได้อ่ะ ยังต่อยังแบบฟอเรนติโนยังแพ้ฮัลโหลเฮ้ย ไม่ถึงเยี่ยว ฮึบ อึก แตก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 อุ้ยจะตายจะตายผมตายผมตายเฮ้ย เอาไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ด้วย
Enemy has been defeated.
อือหือ
An enemy has
อุ้ยผมตีไม่ทันอ่ะ ปีเดือนที่หนูเกิดไม่ทันซิกมาซิกมาซิกมาโบยโนหนึ่งมาป่าเดียวดายพี่ไปคุยกันเหมือนจนวายชอบตั้งแต่เอลในติ๊กต็อก ยา หูจังแรงอ่ะ ทุย skill หนึ่งอะแรงจริงฮึบ ไอเนี้ยอันนี้ดี skill หนึ่งอะดี skill ชาลาเลโลชาลาลาเวอร์บอดี้โลเฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
You have defeated
อุ้ยจะคิดฮึบ ชาลาเลโลชาลาลา จะตายฮัลโหล ไม่เอา
Your team has destroyed a tower.
อย่างแรง เฮ้ย อือหือฟอเร็ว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 เฮ้ยอือหือ
Ultimate.
ค้าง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 กระตุกกระตุก กระทิงแดง เฮ้ย เข้าใส่วิ่งเข้าใส่ชู
An enemy has been defeated.
อย่าไปฉี เฮ้ย อือฮึตายไม่ได้ดูเลือด
Double kill.
ไม่ได้ดูเลือด อย่างเยี่ยม ชนะแน่นอน บ้าไม่ดีแล้วเขาคอรีโล
Destroyed a tower.
โอ้ย เชียวชินนมน้อย โอ้ ชูเปิด
Your team has destroyed a tower.
เลือดเยอะ ผมเริ่มมันนี่เลือดละโอ้ เราสามารถเผาศัตรูทุกๆรอบๆได้ โยโย่ action วนไปหนึ่งทีเพราะว่าเราจะซื้ออะไรนะฟอเรนติโนไม่ใช่ดิ
Legendary.
อะไรอะ จำชื่อไม่ได้ละ แต่ที่รู้ๆอะไร โบนัสอะไรก็ไม่รู้นี่แหละฟอเรนนี่แหละ ไม่ใช่อะไรนะ เข้าหลังเข้าหลังเมื่อกี้เข้าหลังครับครู ครูมาไง น่าจะเรียกบ่อย อันแน่เข้ามาสิครับ ไม่เข้าใจเลย วิ่งไปคนละทางอันนี้ โอ้ผมตายค้างค้าง ไม่ยกเลิกยกเลิก ผมไม่ยอมผมไม่ยอม สวยงามครับ
An enemy has been defeated.
เจ็บเจ็บเจ็บ จะหนีไปไหนบิดบิดบิดเอวก็บิดบิดบิดซ้ายบิด
Your team has destroyed a tower.
ติดไฟเป็นไงไอ้เจ้าหนู มันไม่ตายมามามาโอ้โห10 วิก็ตาย อะไรอะนะสงครามเหรอ
Bloodbath.
สงครามเหรอ
Double kill. Dominating.
อือฮึ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a
And destroy tower.
Legendary.
ชนะอีกแล้ว บ๊ายบายครับคนดู